สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official นะคะ ตอนนี้น้องผึ้งก็ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะ อยู่พระนครศรีอยุธยานะคะ มื้อนี้น้องผึ้งก็ตื่นเช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าหลังจากเสร็จจากงานโคราชหนูก็ขับรถต่อมาบ้านเลยนะคะ มื้อวานก็เลยนอนตื่นแบบบ่าย 2บ่าย 3เลย มื้อนี้ได้โอกาสตื่นเช้าก็เลยสิพาแม่ไปร้านขายยานะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่เฮ็ดงานหนักแรงขายของจนว่ามือแบบกุ่นมือบวมมือไข่ไปทั่วทีปแม่ก็ไปหาหมอแล้วล่ะ เหลือแต่พ่อแหลมนะคะ เลาบ่ได้ไปก็เลยสิพาแม่ไปร้านขายยานะคะ ไปซื้อยาฆ่าเชื้อไอโอดีนหยังต่างๆ มารักษาปัวเอา พ่อแหลมเป็นคนที่ไปหาหมอยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไปซื้อยาแม่พ่อกับแม่นะคะ อันนี้ก็คือ 1,000 คะแนน น้องผึ้งสิเอาไปมอบให้แม่อ้อยนะคะ เพราะว่ามื้อวานหลังจากกลับมาจากขายของเนาะ น้องผึ้งก็ไลฟ์สดบ่คันลง ก็เลยได้รำให้แม่สมปองฟังก่อนหนึ่ง แม่เพิ่นมอบให้ยายอ้อยหนึ่งใบเทาว่าซั่นพี่น้อง น้องผึ้งก็บ่มีเงินสดเนาะ ก็เลยแกะพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวจะไปมอบให้แม่อ้อยนะคะ ขอบคุณแม่สมปองด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวหนูที่ support ครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งทุกคนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เอ็นดู support น้องผึ้งมาตลอด เดี๋ยวน้องผึ้งสิพาแม่ไปร้านขายยา แล้วก็สิพาเลาไปเข้าร้านสระผมจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ายายอ้อยเป็นคนที่มักให้คนเกาหัวแฮงๆหยังซี้ น้องผึ้งสิสระให้อยู่บ้านก็บ่มีแบบให้เลาได้นอนคืออยู่ร้านเนาะพี่น้อง มันก็บ่สำบาย จะปรนนิบัติปรนเปรอยายอ้อยก่อนจะไปขายของวันนี้1วันนะคะ แล้วน้องผึ้งก็เลยบอกว่าสิให้เลาหยุดหนึ่งมื้อเพื่อพาเลาไปเที่ยวพักผ่อนซื้อของกินแซ่บๆ เพราะว่าน้องผึ้งไปงานหมอลำเนาะ เลาก็บ่เคยได้หยุดเลยเด้พี่น้อง ขายทุกวันทุกวันจริงๆ จนว่ามือแบบสภาพมือบ่ไหวแล้วอะพี่น้อง ก็รู้ตนพ่อกับแม่ แต่ว่าเลาว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์ก็บ่อยากหยุด ก็คือกันค่ะ น้องผึ้งก็บ่อยากให้หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เลยเลือกว่าวันจันทร์ที่ 11 นี้หยุด1วันนะคะ ร้านแหลมนัวครัวแซ่บ เพราะว่าน้องผึ้งสิพาพ่อกับแม่ไปพักผ่อน หนูดูงานพระปฐมเจดีย์แหมค่ะ ก็เลยว่าสิพาเลาไปย่างซื้อของเบิ่งของ ยายอ้อยเลามักย่างตลาดหรือย่างงานวัดอิหยังจั่งซี้ แต่คันคนหลายก็เป็นตาพาเลาไปเมื่อย เดี๋ยวต้องคิดเบิ่งก่อนนะคะ พาเลาหากินของแซ่บๆพี่น้อง พ่อแหลมว่าสิให้พ่อกับแม่หยุดงานนี่ต้องมีค่าโตให้พู้นเดะ มันขาดรายได้เพิ่นว่า ผึ้งว่าเอ้า ผึ้งสิพาไปพักผ่อนซั้นดอก สิได้จ่ายฮอดค่าโตบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปหายายอ้อยนะคะ บ่รู้ว่าตอนนี้เลาเฮ็ดหยัง เพราะว่าเลาตื่นแต่เช้า บ่รู้ว่าได้นอนบ่นะคะ ผู้เฒ่าเราเนาะพี่น้อง นอนดึกตื่นเช้าคือเก่า เดี๋ยวน้องผึ้งพาลงไปค่ะ นี่นะคะ สิมาเบิ่ง แม่เฮ็ดหยัง ป๊าด พี่น้อง
อาบน้ำ
ยายอ้อยปาดกล้วยไว้ แม่สิเฮ็ดหยังนี่
ตากเหรอ
สิตากแห้งว่าซั่น
ตากแล้วก็เอามานึ่ง
ตากแล้วแล้วก็สิเอามานึ่ง กล้วยเอามาแต่ชัยภูมินะคะพี่น้อง น้องผึ้งเอามาเอง ฮะ <laughs> ยายอ้อยเบิ่งเจ้าของกินแหนมเนือง เลาลุกมาเฮ็ดเวียกแต่เช้าพู้นพี่น้องซักผ้าซักแพรเมี้ยนของนะคะ อะ คะแนนแม่สมปอง
เจ้โอ้
1,000 คะแนน
ขอบคุณค่ะเด้อคุณแม่สมปองเลย เจ้าให้มา1,000ก็ให้เจ้าได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดฮอดแม่อ้อยอยู่ให้กำลังใจแม่อ้อยตั้งว่า1,000พุ่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
<laughs> เมื่อคืนเพิ่นว่าป๊าดขายของเบิดมื้อเมื่อย มานั่งร้องเพลงก่อนเดียวแม่เลาให้ตั้ง1,000 <laughs> ดีใจหลายพี่น้องค่ะก็ขอบคุณแม่สมปองหลายๆเด้อค่ะ
จ้าขอให้เจ้ารวยแล้วรวยอีกเด้อแม่เด้อ
ไปเบิ่งสิพาแม่ไปร้านขายยา
เจ้
ไปซื้อไปเลือกเอาตั่วเนาะของพ่อแหลมนำ
อืม
นี่พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นค่ะว่ามือเลาเป็นอีหลี มือกุดมือดุ้นไปทั่ว
มันเบิ่งมือดำปื้อๆอยู่บัด
เออ มันนั่นล้างบ่ออกเนาะ ก็มือเรามันเปื่อยมันนั่น
พู้นน่ะ อันนี้ยังอันนี้ไข่
เบิ่งพี่น้อง เลาขายแบบเทิงจับบักพริกจับบักกอเทิงย่างมันเทิงอิหยังซุอย่าง ใส่ถุงมือแล้วมันบ่ถนัดพี่น้องมันมื่นตุ้ยลุ่ยตุ้ยลุ่ย แต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็บอกอยู่ดอก ไม่ต้องใส่ อั่น ร้านอื่นเขาก็บ่ใส่ มันเป็นธรรมชาติบ้านเราขายแบบบ่ต้องเกร็งบ่ต้องหยัง
เบิ่งแต่ว่าเป็นอิหยังมันบาดเนาะ
เบิ่งค่ะ มันเป็นแบบมันกัดแหมพี่น้อง
อืม
จับหลายหลายอย่างเทิงแสบมือนั่นโน่นนี่
มันจะมีแข้วนี่ยังว่า อืม
จนมือกุนมือดุดไปทั่วทีป ก็เลยสิพาเลาไปซื้อยามาปัวของพ่อแหลมก็บินไปทั่วทีปนะคะ แต่ว่าแม่ก็หาหมอแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็สิพาไปเอายานะคะ ปะ นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปแบบลูกทุ่งนะคะ ไปแบบขับมอไซค์ เพราะว่าไปแค่ในซอยนะคะ หาหม้องจอดรถยาก
น้ำมันไหลมันคืออัน
เราสิขี่มอไซค์ไปพี่น้องค่ะ
บ่ได้มัก
มาฮอดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเขา
ร้านขายยาเข้าอยู่ แต่ว่าโทรศัพท์ใช้บ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ เขาเข้าคนละครึ่งนะคะ
นี่มันผงซักผ้า
มาฮอดร้านขายยาแล้ว แม่ว่าซื้อผงซักผ้าซื้อซุอย่างไปนำ แม่บอกเพิ่นติล่ะเอายาหยัง
อันมาซื้อยาอันนั้นไหมค่ะอัน ยามมาตำส้มเนาะบัดทีนี้เราก็ต้องล้างมือฆ่าเชื้อใส่ถุงมือมันก็ใส่บ่ได้
เอาแอลกอฮอล์
เอาไว้ล้างอะเหรอ
ใช่ค่ะ
มันจะกัดมากกว่ามือ
อ๋อ
เหรอ
ถ้าแอลกอฮอล์เป็นน้ำเกลือจะดีกว่า
เออเออน้ำเกลือ
เป็นน้ำเกลือล้างแล้วก็ใส่ยาเนาะ
ค่ะ
ทายาแอลกอฮอล์แล้วมันจะกัดแผลนะ
อืม
มันจะยิ่งเป็นเข้าไปใหญ่และแผลจะทำให้แผลแข็งอ่ะ
ค่ะ
อ่า
เอาเป็นน้ำเกลือก็ได้
เออจะมีหลายไซส์อะตัวเอง
เออแนวล้างมือนี่เด้นาง
บางทีพวกกรดมะนาวอะค่ะมันจะเข้าไปกัด
เออแม่น
พยายามใส่ถุงมือบ้างอะไรบ้าง
แม่ก็เอาหม้ออัน
อันนั้นคุณหมอมียาอันนั้นบ่
นี่นะคะ อันนี้เอาไปเผื่อไว้
มียาอันชามือชาตีนไหมคะ
เผื่อมีดบาด
ยาชา น่าจะเป็นเกี่ยวกับวิตามิน B1 B6 B12 เป็นยารวมอะค่ะ ชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าปลายประสาทอักเสบเราจะเรียกว่าปลายประสาทอักเสบ
เออ
จ้ะมีค่ะ จะเป็นวิตามิน B รวม ก็จะมีทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ
จ้า
มาเบิ่งกัน อันนี้เราก็ได้ ยาทา นี่นะคะ เพิ่นแนะนำให้ใช้ยาทา ทาโดยแผลโดยตรงได้เลย อันนี้กันมีดบาด <laughs> เพราะว่าพ่อขายของบางทีก็เฉือนนิ้วตัวเอง
เอาแนวหัดไปนำแหน่บ่ซั้น
พี่น้องคะมาถ่ายต่อเพราะว่าคลิปบ่ทันครบ8นาที หลังจากเมื่อกี้ไปซื้อยาหมด400กว่าบาทแล้ว เราก็ไปส่งพัสดุนะคะ ส่งเผิ้งให้พ่ออ้อน แล้วก็ส่งพัสดุให้อีก 2-3 คน ก็มาซื้อของใช้ต่อนะคะ ยายอ้อยว่าปะ บ่เอากระเป๋าไปดอก <laughs> ยายอ้อยฉลาดเนาะพี่น้อง เพิ่นว่านะ
ไปไสล่ะบัดนี้
ฮะ ครบไป
เอายาโอ๊ยนี่ๆๆเอายาหม่องแหน่นาง
อันนี้นี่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 ละบัดนี้
นี่ ยามเป็นวินเป็นเวียนมันบ่มีทา
แม่ก็หยิบมา
มายาหม่องนาง เป็นวินเป็นเวียนพู้นเดะ
หว่างใดนั่นหมอเพิ่นแนะนำให้เภสัชเพิ่นแนะนำให้เอาน้ำเกลือเพิ่นบ่แนะนำให้เอาแอลกอฮอล์เพราะว่ามันจะทำให้
น้ำเกลือ
แผลอิหยังบุ เพิ่นให้ทาได้แต่รอบรอบแผลสด
แผลอักเสบ
เขาให้ทาได้แค่รอบรอบแม่เชื่อบ่พ่อแหลมสิลื่นความหมอ โอ๊ยบ่ต้อง <laughs>
บ่เลาบอกไปเอาน้ำเกลือล่ะเลาบ่ให้เอาอันนี้
เลาบอกให้เอาแอลกอฮอล์หมู่ฉีดๆๆๆพู้นน่ะหมู่สเปรย์ เพิ่งว่าหมู่นั้นมัน ใส่แผลบ่ได้เขาฆ่าเชื้อซื่อซื่อ
อิหยัง แนวใส่ตา
น้ำเกลือ แม่เชื่อโลดว่าเลาสิลื่นความเภสัชเลาสิเอาไว้ล้างคือเก่า
บ่เลาบ่ล้างมันแสบ <laughs> มื้อนั้นเลาว่าล้างมันแสบว่าซั้น แสบแรงพู้น
เขาให้ทาแต่แผลสดของเรามันบ่แม่นสดแล้ว เอาหยังอีก
ย่างเลาะ
ย่างเลาะก่อนว่าซั้นพี่น้อง อยู่บิ๊กซีน้อยนะคะ อยู่ในซอยนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็สิพาเลาไปนวดหัวสระผม
เอาไปใส่ เอาไปกินบ้านเขาเนี่ยเงื่อนเขาเนี่ย น้ำปลา
ตั้งท่าเลาก่อน เพราะว่ามันหนักแล้ว แม่นอยู่ว่าซั้นพี่น้อง แสดงว่าบ่เซาเอาง่าย
ตอนนั้นแม่ไปซื้อซีอิ๊วซีอิ๊วขาว ซื้อซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว
ช่วงนี้นะคะบิ๊กซีก็ลดราคาหลายพี่น้อง เราไม่ได้ใช้คนละครึ่ง เราก็เลยเข้ามาร้านแบบนี้ดีกว่า มันจะลดราคากว่าร้านส่งนะคะ ร้านส่งเพิ่นก็รับมาขายราคาส่ำร้านค้าปกติเลยพี่น้อง เพราะว่าคนละครึ่งน้องผึ้งใช้อยู่ร้านยาเบิดแล้ว ก็เลยพาแม่มาเข้าบิ๊กซีน้อยนะคะ ป้ายลดราคาเต็มเลย ผงซักผ้าก็ลดพี่น้อง ผู้ใดต้องการซื้อของใช้ที่เราจะไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ
ราคา
เรามาซื้อในร้านจั่งซี้ดีกว่า มันสิถูกกว่า
ขาวบ่มีซีอิ๊วหวานบ่นาง
ฮะ
ซีอิ๊วหวานบ่มี
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วหวานแหม
นั่นเด้ นั่นเด้ ซีอิ๊วหวาน นั่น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 
โอ้ เอาคือขวดน้อยแท้นาง
นี่ อันนี้ดำหวาน อันนี้หวาน
อืม เอาไปใส่ข้าวผัดเขาที่ผัดเขา อันนี้
หยังมันขวดน้อยติ
ดำ อืมโอ้ขวดใหญ่ๆบ่มีบ่
แม่ก็เบิ่งติล่ะ
จักบาทล่ะนี่ขวดน้อยโอ้มันแพงจัง ซื้อ
37
อืม
อันนี้ดำหวาน
อันนี้บ่ดำแม่นบ่
ก็สิดำคือกันตั่ว ซีอิ๊วหวาน
เออขวดขาว มันคือขวดน้อยอันนี้อันสองขวดบ่
มันบ่แม่นคนละสูตรบ่แม่ เบิ่งดูมันคือฝาคนละสี
เอา ติ
ซีอิ๊วหวาน อ๋อ อันนี้แบบสูตรธรรมชาติ
อืม อันนี้สูตรหยัง
คือกันนั่นล่ะ ธรรมชาติ
โอ้
<laughs> ปะอีหล่าบ่เอากระเป๋าไปดอกเพิ่นว่า พี่น้องยายอ้อยฉลาดบ่หมู่เจ้าว่า <laughs> เรามาหากมีแต่แนวขาดดอก <laughs>
เอาอั
อันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี
นชูรสอันกาซาดามีบ่นาง
บ่มี มีแต่อายิโนะโมะโต๊ะ
อืม เอาแพงกว่าอืมโอ้อันแพงลื่นกัน2 บาทหนึ่งตัวนี้แม่ไปซื้ออยู่ตลาดไทร้านส่ง110 บาท
อืม
อันนี้112
ก็ลื่นกัน2 บาท อันนั้นแม่ขี่ไปตั้งไกลเนาะ
อืม
อันนี้แม่ขี่มาแค่ซอย
เอา อายิโนะโมะโต๊ะตัวนี้คืออันจั่งซาดาแต่มันคือเม็ดใหญ่ดีจัง
<laughs> แม่คือซื้อมาแล้วห่อบักใหญ่
แม่มือซื้อมาเทื่อละจ้ะ
มาเห็นตัวนี้มันจั่งคือสะอาด คือเม็ดใหญ่แท้เพิ่นอยากได้อีก อีกพี่น้อง
ใส่มื้อละห่อ
หัวก็ซื้อมาสิมามื้อละห่อหยัง ฮ้วย
แม่ แม่ซื้อสามห่อได้3 มื้อ
<laughs>
คันมื้อใดขายดีเบิดห่อ
เฮ้ย
ก็เพราะว่าอั่นใส่ร้านมัน
กลับไปปึ๊บลูกค้าหัวโลกแล้ว
ห่าลางคนแม่ใส่สามช้อนเด้อ
ฮ้วย
ผมมักชูรสพู้นเดะเอาป๊าดซั้นดอก
เฮ้ย
ผมมักกินชูรสว่าซั้น
แม่แล้วไปดูเนี่ยมันสิอั่น
ป่ะ
2คลิปแล้วเดะนะ
เดี๋ยวแม่สิเอาอัน
ว่าสิถ่ายเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่า
นี้มาสแกนเอาก็ได้เอาอันละเครื่องมาสแกนเอา
แม่สิเอาก็เอา คันมีคนละครึ่งก็ท่าใช้คนละครึ่งซั้นน่ะ
เออเอาจะเอาไปสแกนเอาร้านสหกรณ์
แม่ก็หัวก็ซื้อไปเนาะ
ซื้อมื้อละสามห่อพู้นแหล้วให้มันได้200
ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็อีกบักยาว
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปต่อกันนะคะ เลยบ่ได้คลิป อั่น ไปร้านเสริมสวยซ้ำพี่น้อง แล้วน้องผึ้งขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้น้องผึ้งแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เพิ่นเอาฮอดกะทิ
ต้มมันให้หลานไป
ต้มมันให้อีหล่าว่าซั้น มันพร้าวเอามาแต่บ้านพี่น้อง